สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสที่ทางลูกค้าเคยใช้ผลิตภัณฑ์ Cordy Thai นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Walk in เข้ามาเราก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์เลยนะครับ
ค่ะ
ขอให้คุณพี่แนะนำตัวหน่อยนะครับ
อ๋อพี่ชื่อณัฐพัฒน์ดนตรีค่ะ ปัญหาสุขภาพของพี่ก็คือทำงานแต่เช้าแล้วก็กลับดึกแล้วเหมือนกับว่านอนพักผ่อนน้อย
ครับ
มันก็จะเพลียๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นบางครั้งเนี่ยพอนอนน้อยมันก็จะเกิดไมเกรนขึ้นอะไรอย่างนั้นนะคะ
ครับอ๋อจริงๆทำงานอยู่หน้าคอมไหมครับเป็นประจำ
ทำงานอยู่หน้าคอมด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีความเครียด
เครียด
ครับ
มีความเครียดอยู่
เป็นปกติแล้วนอนหลับยากไหมครับ
ก็ถ้าวันไหนเครียดๆมากอ่ะพี่จะเหมือนกับนอนหลับๆตื่นๆนอนไม่ค่อยเออใช่มันก็เลยนอนแบบไม่ได้ยาวพักผ่อนไม่พออะไรประมาณนั้นค่ะ
อ๋อนอนหลับแบบ ครับ โอเค
ค่ะ
แล้วมองหา Cordy Thai ถั่งเช่าคอร์ดี้ไทยเนี่ยเพื่อดูแลสุขภาพด้านไหนครับผม
ก็ด้านตรงที่พี่เนี่ยแหละค่ะเหมือนเพลียนอนไม่หลับแล้วก็เหมือนกับว่าส่วนใหญ่จะเป็นไมเกรนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนนี้มากกว่าค่ะ
แล้วรู้จักทางถั่งเช่าคอร์ดี้ไทยจากทางช่องทางไหนครับ
คุณ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ
อยากดูแลสุขภาพคุณพ่อไม่สบายใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อฮะ
แล้วก็เลยหาผลิตภัณฑ์แล้วประกอบกับช่วงนั้นน่ะจะมีโฆษณาถั่งเช่าหลายๆโฆษณาใช่ไหมคะแต่ทีนี้เราก็จะเจอที่
ครับ
Cordy Thai เนี่ยแหละค่ะก็ดูเออดูน่าเชื่อถือดีก็เลยตัดสินใจตรงนี้มากกว่าดูปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อคือตอนแรกคุณพ่อเป็นคนทานก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คุณพ่อทานเพราะว่ามีอายุมากแล้วก็อยากให้แกสุขภาพดีแล้วก็ช่วงนั้นเหมือนกับโฆษณาในเรื่องของถั่งเช่าเนี่ยมันจะมีมาแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลายยี่ห้อ
ครับ มา <laughs> ตอนนั้นไม่ ครับ ครับ
ซึ่งพอเราก็ดูดู search search ดูก็ดู Cordy Thai เป็นของมหาวิทยาลัยเกษตรตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดูว่าเออมันน่าจะโอเคสำหรับเราในความคิดของเราเออน่าจะโอเคนะ
ครับ
เราก็เลยเลือกที่นี่เลือก Cordy Thai ค่ะ
ครับตอนนั้นครั้งแรกที่สั่งซื้อให้คุณพ่อทานแล้วเป็นยังไงบ้างครับมี
สุขภาพคุณพ่อก็ดีนะคะแต่มันด้วยเหมือนแกเป็นความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นค่ะสุขภาพแข็งแรง
ครับ ครับ อ๋อโอเคแต่ตอนนี้ก็คือมาทานเองด้วยแล้ว
ตรงนั้น ใช่ค่ะตอนนี้ก็มาทานเองแล้วค่ะ
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นลักษณะของทานผู้หญิงเพื่อว่ารักษาสุขภาพแล้วก็เคยลองให้คุณป้าทานแล้วเขาก็ว่าโอเคดีเพราะว่าคนแก่ค่ะเขาเพลียไม่มีกำลังใช่ไหมคะ
ครับ
พอเขาให้ทานด้วยเขาก็รู้สึกดีแล้วเหมือนกับตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าเพราะเวลาเขาตรวจสุขภาพอะค่ะพออีกหกเดือนไปตรวจทีแล้วมัน
ครับ
ด้วยกินเป็นปกตินะเหมือนไขมันด้วยแกเขารักษาสุขภาพของเขาไขมันความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาลดลงจนคุณหมอแปลกใจอะไรประมาณนั้นแล้วเกิดแล้วก็หยุดไปพักหนึ่ง
ครับ โอเค ครับ อ๋อพอดีขึ้นแล้วพักไปช่วงหนึ่งครับครับ
เสร็จแล้ว ช้าไปช่วงหนึ่งแล้วพอตอนพักไปอ่ะเหมือนกับพอไปตรวจอีกหกเดือนป้าก็มีแบบหมอก็เลยแบบทำไมความดันมันขึ้นหรืออะไรไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยป้าว่าเออหรือป้ากินถั่งเช่า
ครับ
ก็เลยเออกลับมาซื้อใหม่ค่ะ
ครับอ๋อครับก็ขอเป็นการอัปเดตให้คุณพี่ด้วยเพราะว่าเราเนี่ยสิบเอ็ดปีละกับ
ค่ะ ใช่
Cordy Thai ซึ่งตั้งแต่แรกเลยที่แนะนำลูกค้าได้เนี่ยเพราะว่าคุณพ่อครับอาจารย์สุภกิจเองก็ทานเป็นทุกโรค
ค่ะ ค่ะ ใช
ครบแพ็คนะครับความดันเบาหวานบายพาสมาห้าเส้น
่ อ่า
คราวนี้คุณพ่อทานถั่งเช่าไปต่อเนื่องเนี่ยตอนนี้ก็สิบปีที่สิบเอ็ดละ
อ่าค่ะ
นะครับก็คือหนึ่งรับรองได้ว่าเขาไม่มีผลทางลบกับตับและไต
อ่าใช่ใช่
ค่าไตค่าตับดีมากนะครับเหมือน
ค่ะ
หลายๆคนกังวลเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่สองคือลดยาความดันนะครับ
อ่า
ยาเบาหวานยาละลายริ่มเลือดพวกนี้ไปได้ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็เลยเป็นเหมือนเป็นการ maintenance ดูแลร่างกายครับเอ๊ะอีกอย่างหนึ่งเราเนี่ยตอนนี้เราวิจัยกับ ทางสัตวแพทย์นะครับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็
ค่ะ
เราได้ทดสอบกับน้องหมานะครับแล้วก็พบืว่าเนี่ยถั่งเช่าเนี่ยมีตัวช่วยในการดูแลเรื่องระบบโลหิตนะครับแล้วก็เรื่องความดันด้วยนะครับเรามีการทดสอบให้น้องหมาไปวิ่งบนสายพาน
อ ม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ตับและไตน้องหมาเนี่ยปลอดภัยเยี่ยมเลยฉะนั้นเราก็อยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยเพราะมันมีข่าวช่วงหนึ่งผมว่าพี่เคยได้ยิน
อ๋อ อืม ใช่ ใช่
ลูกค้ากลัวกันโอ้โห
ใช่เขาบอกว่ามันนานๆแล้วมันมีผลต่อตับ
นะครับ ครับ
แล้วก็เหมือนกับมีสารเจือปนอะไรประมาณนั้นแต่พี่มันที่อื่นนะไม่เกี่ยวกับตรงนี้พี่ก็เลยเออนั้นหยุดสักพักหนึ่งก่อนแล้วด้วยปัจจัยในเรื่องของด้วยมันมีราคาแพงพี่ก็ต้องหยุดไปนิดนึงอะค่ะ
ครับ อืมครับ ครับครับ ครับผม อันนี้สำหรับคุณพี่แล้วก่อนทานหลังทานเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ไม่คนปกติธรรมดาไม่เอาหมายถึงว่าไม่พี่ไม่แพ้นะ
จำครับ
พอก่อนทานช่วงชักช่วงต้องทานไประยะหนึ่งอ่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าอาการที่รู้สึกว่าเพลียหรือว่าตื่นมาเวลานอนดึกนอนไม่พอเนี่ยมันก็ลดลงแล้วก็ที่สำคัญไมเกรนที่พี่ชอบเป็นบ่อยอ่ะมันก็ค่อยๆแบบห่างระยะเวลาในการเป็นในช่วงช่วงนั้นที่พี่กินนะ
ครับ ถั่งเช่า ครับ
ค่ะ
จะช่วยได้ค่อนข้างเร็วถ้าอ่อนเพลียนะครับเพราะว่าไปช่วยคอเลสเตอรอลในถั่งเช่าเนี่ยไปช่วยให้เลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
หลายๆครั้งลูกค้าก็จะถามผมแล้วก็เอ๊ะต้องการคำอธิบายด้วยว่าเอ๊ะทำไมมันดีขึ้นเพราะอะไรนะครับเป็นสิ่งที่สำหรับคุณพ่อเองนะครับเขาเห็นว่าทานไปแล้วเนี่ยมันมันมีมันมีแรงครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ลูกค้าเห็นกันเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
คุณพี่รอบนี้มาซื้อแปดกระปุกนะครับให้คนในครอบครัวด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทานทั้งบ้านค่ะ
ครับทานทางบ้าน
ใช่ใช่คนละเซตกันไปเลยค่ะ
อ๋อแต่เห็นรับเป็นเป็นสูตรผู้หญิงหมดเลย
ใช่ใช่
ก็คือให้ทั้งบ้านทานสูตรผู้หญิง
ใช่เพราะว่าตอนคุณคุณพ่อคุณพ่อเสียแล้วไงคะพี่ก็เลยเออก็ตอนนี้ก็คือให้ผู้ให้คุณป้าน้องตัวน้องพี่เองแล้วตัวพี่เองทานค่ะใช่กลับมาทาน
อ๋อครับ อ๋อครับครับ ทานเอง ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ที่ให้
ค่ะ
Cordy Thai ได้มามีโอกาสดูแลร่างกายนะครับ
ใช่แต่ แต่ป้าพี่อะชอบมาก
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเห็นผลเพราะว่าเออพี่ก็เออตอนแรกพี่ก็นึกว่าเอ๊ะเราคิดไปเองหรือป้าลดอะไรลดอาหารลดจำนวนในเรื่องของคอเลสเตอรอลหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะพอพอหลังจากที่หยุดทานแล้วเป็นปกติไปตรวจมันก็ขึ้นไงตอนช่วงทานน่ะมันดีหมอเขาว่าเขาก็โอเค
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับมีแพ้มั้งไหมครับ
ไม่แพ้ค่ะไม่แพ้เลยไม่มีอาการอะไรเลยเป็นปกติธรรมดาค่ะ
โอเค ได้ครับผมถ้ามีโอกาสอยากจะแนะนำถั่งเช่าให้คนรู้จักทานด้วยไหมครับ
ถ้ามีโอกาสก็จะแนะนำญาติ
ครับผม
ค่ะญาติพี่น้องมีโอกาส
แต่จริงตอนนี้ก็ทานกันทั้งบ้านแล้วเนาะ
ใช่หมายถึงว่าญาติอะไรเพื่อนอะไรอย่างนั้นนะคะค่ะเพราะตอนแรกถ้าเกิดบอกในเรื่องของตับอะไรก็กลัวในเรื่องของตับเหมือนกันแต่ทีนี้พอบอกว่าเออไม่ตรวจอะไรใช่ใช่ตรวจเรื่อยๆตรวจเรื่อย
ครับ อ๋อ ครับ อืม ตรวจเรื่อยๆใช่ไหมฮะตรวจอ่า โอเค คือถ้าคนตรวจเรื่อยๆเนี่ยจะสบายใจเพราะเราเห็นผลจากค่าตรวจเลือดเนาะ
ๆใช่แต่ ใช่แต่บางทีพี่ก็มาทานสักพักก็หยุดเว้นระยะแล้วก็มาทานใหม่กลัวตรงนี้
ครับ ครับครับแต่ว่าอันนี้รับประกันได้ครับคุณพ่อคุณแม่ผมทั้งบ้านเลยทานมาสิบเอ็ดปีแล้วนะค่าตับค่าไตดีเยี่ยม
อ๋อ ค่ะ
ฮะไม่มีผลไปสะสมใดๆแน่นอนอันนี้เรากล้าเราพูดได้เต็มปากนะครับเพราะว่าสิบเอ็ดปีละ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่พี่
ครับ
พี่ก็นานแล้วพี่ก็ซื้อมานานตั้งแต่ต้นแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งค่ะ
ครับครับ ขอบคุณมากครับพี่ได้มีโอกาสลองกาแฟถั่งเช่าหรือยังครับ
ค่ะ ก็ได้ลองแล้วค่ะ
เมื่อกี้คุณพี่ทานเองเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ อร่อยไหมฮะ
อร่อยค่ะ
ก็คือหนึ่งแก้วเนี่ยเท่ากับถั่งเช่าหนึ่งแคปซูล
ได้ อืม
ครับ เราก็ได้ได้รสอะไรที่แปลกประหลาดไหมฮะ
ไม่นะเป็นปกติธรรมดาใช่ใช่แต่ว่ามันเหมือนกับพี่อะเป็นคนชอบทานกาแฟความเข้มข้นของกาแฟมันจะลดลงไง
เป็นปกติก็ครับ ครับ อ๋อครับครับ
เออประมาณนั้น
เพราะว่าเรากังวลมากตอนที่ที่ทำตัวกาแฟเพราะว่าเราไปเห็น
ค่ะ
product กาแฟสมุนไพรในท้องตลาดเนี่ยผมผมเองก็เป็นคอกาแฟเราก็ลองบางบางที่มันมันทานไม่ได้เพราะว่าสมุนไพรมันเยอะเกินจนมันเหมือนมันไม่ใช่ไม่ใช่กาแฟแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรซะมากกว่าเราก็เลยคำนึงว่าอยากจะคงความเป็นรสชาติกาแฟให้ได้มากที่สุด
อืม อ๋อ อื
นะครับ
มค่ะ
ก็ยังไงขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่ที่มาเยี่ยมนะครับแล้วก็มา
ได้ ค่ะ ค่ะ
อุดหนุนกันต่อเนื่องนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ